เอาเป็นเอาเป็นถนนสายวัฒนธรรมเลย
วันนี้เรานำร่องไปก่อน
ใช่เจ็ดร้อย
ซึ่งเป็นประเพณีทางล้านนานะคะที่เราได้มีการ
การส่งเสริมเทศกาลสงกรานต์อย่างถูกต้องตามมติของคณะรัฐมนตรี บริษัทร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ จึงได้ร่วมกันส่งเสริมการสาธิต และการแสดงด้านประเพณีและวัฒนธรรมล้านนาของวัดมหาวัน
ปีนี้เราเริ่มที่วัดมหาวันก่อนและปีหน้าเนี่ยเราอาจจะ เชิญชวนวัดที่อยู่ในท่าแพทั้งหมดมาร่วมกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์นะครับ
สาธิตการแกะเบอร์ด้วยบ่